รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุณผู้ชมคะและนี่คือรายการเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพปีสองกับปาล์มศินิดาเพชรวีรกุลค่ะวันนี้กับการบอกเล่าหลากหลายเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเลยนะคะอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะลุ้นรับไปเลยค่ะหน้ากากผ้าดีไซน์สวยอันนี้เลยค่ะสีเขียวสีขาวนะคะง่ายๆมากเลยนะคะสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่มุมจอเลยค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้รับชมผ่านทีวีไม่เป็นไรนะคะรับชมผ่านไลฟ์นะคะ Facebook ของอมรินทร์ทีวีแล้วก็ Facebook ของกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์นะคะคลิกลิงก์ใต้โพสต์เลยค่ะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะทุกเสียงของท่านมีคุณค่าต่อเราเสมอนะคะเราพร้อมนำไปต่อยอดให้ทุกอย่างนั้นดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะวันนี้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กันสักหน่อยนะคะต้องยอมรับค่ะว่ากรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สูงกว่าจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะดังนั้นวัคซีนเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆในยามนี้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้จะพาไปติดตามแผนการในการจัดสรรการให้บริการของวัคซีนโควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครนะคะและที่สำคัญมาตรการในการดูแลตัวเองในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงสงกรานต์ด้วยค่ะวันนี้มีนัดกับคุณชวินสิรินาคท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ท่านรอเราอยู่แล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้อยู่กับคุณชวินสิรินาถท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะจะได้พูดคุยกันค่ะถึงแนวทางในการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้วัคซีนเข้ามาแล้วนะคะทุกคนทราบโดยทั่วกันนะคะมีแนวทางในการจัดสรรยังไงแน่นอนบุคลากรทางการแพทย์เรามาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าในรายละเอียดเป็นยังไงบ้างท่านรองปลัดกรุณาเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนนะครับว่าตอนนี้นะสถานการณ์ของการติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังมีนะครับก่อนหน้านี้มีการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนจะเป็นการติดเชื้อจากสถานบันเทิงนะครับต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเนื่องจากว่าเรามีการกวดขันกันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะไปติดเชื้อในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานในตลาดแม่ค้าพ่อค้านะครับแล้วก็ในโรงงานนะครับสถานประกอบการที่มีชาวต่างด้าวมาทำงานทางกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ความสำคัญ ในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็การสอบสวนโรคในเวลาเดียวกันเนี่ยการป้องกันนะครับเป็นสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานคร โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองให้ความสำคัญมากนะครับหนึ่งในมาตรการในการป้องกันนอกจากที่เราทราบกันดีนะครับว่าใช้ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ
ค่ะ
ก็คือการใช้วัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า ซึ่งเราได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลนะครับในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยถือว่าเป็นมหานครที่มีพี่น้องประชาชนอยู่จำนวนมากนะครับมีประชากรที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยประมาณเกือบหกล้านคนนะครับเราก็จะมีประชากรแฝงอีกจำนวนมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการให้วัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยก็คงจำเป็นที่จะต้องดูให้รอบด้านนะครับแล้วก็ครบถ้วนเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะให้วัคซีนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ยเราต้องให้วัคซีนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ขึ้นไปถึงจะทำให้มี ภูมิคุ้มกันหมู่หรือที่ว่าเราเรียกว่า herd immunity
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองกรุงเทพมหานครเนี่ยในล็อตแรกเราได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือซีโนแวคล็อตแรกที่มาเนี่ยประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ละนะครับได้มา หกหมื่นหกพัน โดสนะครับซึ่งใน หกหมื่นหกพัน โดสเนี่ยเรามีแผนที่จะฉีดภายในเดือนมีนาคม ให้หมด นะครับ หกหมื่นหกพัน โดสกับ หกหมื่นหกพัน คนนะครับในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์ ทางด้านสาธารณสุขนะครับด่านหน้าเนี่ยมีความสำคัญต้องได้รับวัคซีนให้มากที่สุดก่อน อันที่หนึ่งก็คือเพื่อสร้างความมั่นใจว่าวัคซีนปลอดภัย อันที่สองก็คือเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับบุคลากรเหล่านั้นนะครับจะได้ไม่ติดเชื้อแล้วก็ไม่มีอาการรุนแรงนะครับสามารถที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนได้ในกลุ่มที่สองนะครับก็คือ กลุ่มบุคลากรที่ทำงานเฝ้าระวังหรือว่าติดตามกลุ่มเสี่ยงซึ่งอาจจะไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาลโดยตรงเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าเช่นเจ้าหน้าที่ทางด้านเทศกิจ นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับอันที่สามก็คือกลุ่มพี่น้องประชาชนที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับเนื่องจากว่าซีโนแวคเนี่ยมีข้อจำกัดในช่วงแรกก็คืออายุจะต้องไม่เกินหกสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเจ็ดกลุ่มโรคก็ต้องอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปีสิบเดือนโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
เจ็ดกลุ่มโรคมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคมะเร็งทุกชนิดที่ได้รับยา
ค่ะ
นะครับต้านมะเร็งอยู่นะครับโรคเบาหวาน แล้วก็ที่สำคัญอีกอันก็คือโรคอ้วนน้ำหนักมากเกินร้อยกิโลขึ้นไป
ค่ะ
ทั้งเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องได้รับวัคซีนส่วนในกลุ่มอื่นๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เราได้เรียงตามลำดับลงมาเพราะฉะนั้นใน หกหมื่นหกพัน โดสแรกที่ผ่านมา หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม
ค่ะ
ฉีดครบหมดเรียบร้อยแล้วซึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็น ระยะที่สองแต่เรียนนะครับว่าในระยะแรกเนี่ยเราเน้นในกลุ่มเขตที่ติดกับสมุทรสาครด้วย ก็คือหกเขตนะครับก็จะมีบางขุนเทียนบางบอนบางแคหนองแขมภาษีเจริญแล้วก็จอมทองทั้งหกเขตเนี่ยจะได้รับก่อนเนื่องจากว่ามีโอกาสเสี่ยง
อืม
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่บังเอิญเนี่ยเราไปเจอการระบาดที่ตลาดบางแค
ค่ะ
เราก็จะลงรณรงค์ในการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อการควบคุมป้องกันโรคให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ตลาดในกลุ่มตลาดบางแคแล้วก็ตลาดใกล้เคียง นะครับซึ่งเราตั้งเป้าไว้เนี่ยประมาณ หกพัน คนมาฉีด หกพันแปดร้อย คนเกินเป้านะครับ
เกินเป้าค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยเราได้บริหารจัดการวัคซีนเนี่ยครบถ้วน หกหมื่นหกพัน โดส
อืม
ที่ได้รับจากรัฐบาล อีกส่วนหนึ่งเราได้รับก็คือ แอสตราเซเนกา อันนี้ได้รับทีหลังกลุ่มเป้าหมายก็เหมือนกันนะครับก็คือ บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจะอายุเกินหกสิบทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่ทำหน้าที่อยู่ที่ด่านหน้า
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะเกินหกสิบปีก็จะได้รับส่วนที่สามก็คือเรื่องของผู้ที่มีการเจ็ดกลุ่มโรคนะครับที่อายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปซึ่งแอสตราเซเนกาเนี่ยก็มีการทยอยฉีดไปเรื่อยๆส่วนจะฉีดให้หมดเมื่อไหร่เนี่ยตามแผนเนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยเราได้มาทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
สามหมื่น โดสแล้วก็มีวันหมดอายุในช่วงมิถุนาเพราะฉะนั้นจะต้องเร่งฉีดให้หมดภายในเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับของ
อืม
แอสตราเซเนกา นะครับตอนนี้ก็ทำแผนอยู่นะครับ ส่วนซีโนแวคนะครับซีโนแวครัฐบาลเนี่ยจะให้มาอีกล็อตหนึ่งได้มาอีก หนึ่งแสน โดส ใน หนึ่งแสน โดสเนี่ยเราจะต้องการ หกหมื่นหกพัน โดสสำหรับคนที่ฉีด ซีโนแวคล็อตแรกไปแล้วเพราะว่าต้องฉีดสองครั้ง
สองโดส ค่ะ
นะครับห่างกันประมาณสามอาทิตย์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอกันไว้ หกหมื่นหกพัน โดสก็จะเหลืออีก สามหมื่นสี่พัน คนหนึ่งจะต้องได้สองโดสเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องหารสอง นะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
ค่ะ
นะซึ่งใน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยเพิ่งมีการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครนะครับมีท่านพลตำรวจโทโสภณ วิสุทธิวงศ์เนี่ยเป็นประธานนะครับก็ได้เห็นชอบในหลักการเนี่ยที่จะอนุมัติแผนในการดำเนินการกับวัคซีน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน นะครับให้กับบุคลากร ในส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจัดไว้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน คน อันนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ขยายออกนอกหกเขตที่ติดสมุทรสาครก็คือให้ทั้งห้าสิบเขตเลย
อื
นะครับก็จะมีโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนแต่พอหาแล้วจำนวนก็ยังไม่ได้เยอะนะครับก็คงจะรอจัดสรรใน เฟสที่สามอีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่เหลืออยู่นะครับจำนวน ห้าพัน คน ห้าพัน คนเนี่ยเราก็จะแบ่งเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยยังเหลืออยู่ที่เราจะต้องเข้าไปควบคุมป้องกันโรคโดยวิธีฉีดวัคซีนนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งให้กับผู้ค้าแม่ค้าที่ตลาด ที่บริเวณอีกสี่เขตที่เหลือเพราะตลาดเนี่ยเราฉีดไปแล้วเนี่ย หกพันแปดร้อย กว่าคนเนี่ยเราฉีดเขตภาษีเจริญกับเขตบางแค เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกสี่เขตที่เหลือ นะครับที่ติดกับสมุทรสาครนะครับอันนี้เราจะฉีดรวมอยู่ใน ห้าพัน คน
ในอนาคต next step ต่อไปก็จะมีแผนที่ว่าจะจัดสรรไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็อยากทราบในเรื่องของขั้นตอนด้วยนะคะ บางท่านบอกว่าจะต้องมีขั้นตอนในการเตรียมตัวอย่างไร จะต้องเข้าไปมีสิทธิ์ในการได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างไรเนี่ยมีขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้างคะ
ครับ ในเฟสที่สาม นะครับที่เรามีแผนเนี่ยเราก็จะขอวัคซีนไปทางรัฐบาลนะครับอีก สี่แสน กว่าโดสนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับซีโนแวคอีกนะครับซึ่งอันเนี้ยจะกระจายนะครับกระจายไปทั้งห้าสิบเขตเลยแล้วก็ให้กับคนธรรมดาด้วยนะครับเนื่องจากว่าแค่ซีโนแวคเนี่ยที่จบอยู่ที่ทางรัฐบาลที่ซื้อเนี่ยในครั้งที่สามก็ยังไม่พอแต่เราโชคดีที่การผลิตแอสตราเซเนกาในประเทศไทยซึ่งจะผลิตได้ประมาณมิถุนายนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รับการจัดสรร
ค่ะ
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะขยายฉีด ให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเพราะฉะนั้นเราก็จะกะว่าจะฉีดให้ครอบคลุมนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่อายุเกิน สิบแปด ปีของกรุงเทพมหานครนะครับรวมกับประชากรแฝงด้วย
ค่ะ
เราคำนวณไว้แล้วคร่าวๆเนี่ยประมาณ ห้า ล้านกว่าคน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยทำให้พี่น้องประชาชน จะได้รับโดยทั่วกัน
คุณผู้ชมคะระหว่างรับชมรายการลุ้นรับหน้ากากผ้าดีไซน์สวยอันนี้ไปได้เลยนะคะกติกาง่ายมากเลยค่ะถ้ารับชมผ่านอมรินทร์ทีวีนะคะเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยนะคะแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ลุ้นรับหน้ากากผ้าดีไซน์สวยมีสองสีเลยค่ะสีเขียวกับสีขาวนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้รับชมผ่านทางอมรินทร์ทีวีไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามีอีกสองช่องทางค่ะก็คือ Facebook Live ของอมรินทร์ทีวีนะคะและ Facebook Live ของกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ชมเข้าไปคลิกลิงก์ที่ใต้โพสต์ค่ะแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะเพียงเท่านี้เองค่ะลุ้นรับไปเลยนะคะของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครนะคะนั่นก็คือหน้ากากผ้าดีไซน์สวยอันนี้เลยค่ะ ขั้นตอนเป็นกระบวนการเพราะว่าจะต้องแสดงความจำนงเหมือนกันจะต้องมีการลงทะเบียนนะคะเพื่อแสดงความจำนงอย่างนี้จะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับ มีอยู่สองส่วนด้วยกันหรือว่าสองช่องทางช่องทางแรกก็คือการลง ไลน์ Official หมอพร้อมซึ่งเขาจะให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากรอกหรือว่าติ๊ก
อืม
นะครับข้อมูลว่าอยู่ในกลุ่มที่มีปัญหาหรือว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะไม่สามารถที่ได้รับวัคซีนไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จะส่งมาว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนส่วนเราจะได้วัคซีนหรือจองได้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางโรงพยาบาลละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีเจ็ดกลุ่มโรคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลหรือว่าคนไข้เนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลท่านก็สามารถที่จะดูว่าชื่อของท่านเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบหรือยังถ้ามีสิทธิ์มันก็จะโชว์หรือก็ต้องเรียนนะครับว่าร้อยคนก็ไม่ได้ทั้งร้อยคนแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรียกว่า
อืม
white list นะครับหมายความว่าทางโรงพยาบาลก็จะคัดเลือกใช่ไหมครับว่าใครที่มีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงที่สูงกว่าก็ควรจะได้รับเร็วกว่านะครับแล้วก็ขึ้นคิวไว้ ถ้าเกิดไม่พร้อมนะครับความหมายก็คือไม่มีมือถือทำไม่เป็นนะครับอันนี้สามารถที่จะ
อืม
walk in นะครับไปขอคำแนะนำรวมทั้งให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งสิบสองแห่ง
ค่ะ
ศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหกสิบเก้าแห่งเนี่ยให้ช่วยนะครับแอดถ้าเกิดมีมือถือก็ช่วย add ไลน์ให้หน่อย
อืม
ช่วยลงทะเบียนให้นิดนึงนะครับป้าทำไม่เป็นนะลูกนะครับอันเนี้ยก็เราจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ ช่วยได้ อา ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมือถือก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือไปที่โรงพยาบาลนะครับในสังกัดของสำนักการแพทย์นะครับหรือว่าของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นะครับแล้วก็แต่ว่าท่านจะต้องเป็นคนไข้ประจำของที่โรงพยาบาลนั้นนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
เพื่อไปขอนัด
ไปทำนัด
อ่าไปทำนัดหน้างานที่โรงพยาบาลเลยแต่ว่าไม่ใช่คนปกติจะไปขอนัดนะครับอันนี้ต้องเป็นคนป่วยที่มีฐานอยู่ในโรงพยาบาลนั้นนะครับ
ไปทำนัด ค่ะ ค่ะ ลองยกตัวอย่างชื่อก็ได้นะคะ บางที่ที่ที่ให้บริการเหล่านี้นะคะ และที่สำคัญเป็นขั้นตอนในการรับวัคซีนด้วยนะคะ เพราะว่าคนก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าจะมีการขั้นตอนยังไง เห็นบอกว่าใช้เวลาไม่เกิน สามสิบเจ็ด นาทีต่อคนนะคะ จังหวะที่
ใช่
ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีอยู่เจ็ดขั้นตอนนะครับเราใช้เวลาคำนวณแล้วประมาณสักสามสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นเองหลักๆก็คือต้องไปแสดงตนไปลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันนะครับ
ค่ะ
มีมีตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับว่ามีข้อบ่งชี้หรือว่าข้อห้ามไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือขั้นตอนในการฉีดพอฉีดเสร็จต้องนั่งเพื่อสังเกตอาการสามสิบนาที
อืม ค่ะ
ช้าตรงนี้ครับครับลงทะเบียนและตอนสุดท้ายก็ได้รับบัตรนัด
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับเพื่อจะนัดครั้งเข็มต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของการนัดเข็มที่สองก็อยากจะฝากเรียนไปทางพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าเรื่องของการฉีดเข็มที่สองเนี่ยมีส่วนที่สำคัญเพราะว่าเข็มแรกอย่างที่เรียนนะครับภูมิต้านทานมันยังขึ้นไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเข็มที่สองอย่างซิโนแวคเนี่ยจะต้องฉีดห่างจากเข็มแรกสามสัปดาห์แต่มีพี่น้องประชาชนถามว่าอ้าวก็สามสัปดาห์ไม่ว่างแล้วจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็มีข้อเสนอแนะว่าอ้าวสามารถที่จะเลื่อนไปได้แต่ไม่ควรเกินหนึ่งสัปดาห์
อืม
นะครับสมมุติว่านัดวันนี้เป็นเข็มที่สอง
ค่ะ
วันนี้ติดภารกิจไปไม่ได้
ไม่ควรจะเกิน
นะครับ ก็อาทิตย์หน้า
หนึ่งสัปดาห์อ่า
นะครับก็ต้องไปในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าว่าจำเป็นจริงๆมันเลยทำยังไง อย่าไปทิ้งเลยนะครับ อย่าคิดว่าโอ้ถ้าเกิดเลยเกิ้นไปแล้วหมอเขาบอกว่าเกินไปหนึ่งสัปดาห์แล้วไม่ให้ฉีดไม่ใช่นะครับ
โอ ค่ะ
ไปปรึกษาแพทย์ได้เลยที่นัด
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราประเมินดูอีกทีอาจจะให้ฉีดต่อได้เลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของซิโนแวค
ค่ะ
ขั้นตอนในการฉีดของ แอสตราเซเนกา เหมือนกัน เพียงแต่ระยะเวลาของการนัดเข็มที่สองต่างกัน เข็มที่สองของ แอสตราเซเนกา เนี่ยจะยาวกว่า เราก็จะนัดประมาณสัปดาห์ที่แปดนะครับ เพราะว่าเขามีระยะเวลาที่กำหนดทางต่างประเทศเนี่ยไม่ให้เกิน สิบสอง สัปดาห์
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องนัดก่อน
วีคที่แปด ค่ะ
ก็คือ แปด สัปดาห์
ค่ะ คือต้องรอประมาณ
นัด สองเดือนถูกต้องนะครับ
สองเดือนอ่า สองเดือน นี่คือแอสตราเซเนกานะไม่ใช่
แอสตราเซเนกาแล้วก็ไม่ควรจะเกิน
ซิโนแวค
หนึ่ง อาทิตย์ ถ้าเกิดพลาดไปนะครับ แต่ไงก็ตามก็ต้องปรึกษาถ้าเกิดเกิน หนึ่ง อาทิตย์ก็ไปคุยกับหมอว่า เอ๊ะ ป้าจะฉีดต่อได้ไหม อะไรยังไงก็ดูตามสภาพอีกทีหนึ่งนะครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ มีโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลเอกชนนะคะ คุณผู้ชม สิบหก แห่ง แล้วก็มีศูนย์บริการสาธารณสุขอีก เจ็ด แห่งนะคะ อันนี้ที่ให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำ
คือในเบื้องต้นเนี่ยในเฟสแรกนะครับ อย่างที่เรียนว่าตอนนี้เรากำลังเน้นในเรื่องของ หก เขตที่ติดสมุทรสาคร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ร่วมกัน สิบหก แห่งที่อยู่ในพื้นที่เขต หก เขตนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งตอนนี้ทาง แอสตราเซเนกา ทางท่านผู้บริหารนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ท่านบอกว่า แอสตราเซเนกา ตอนนี้เนี่ยยอดที่เราได้มา สามหมื่น คนเนี่ยรู้สึกว่าการฉีดเนี่ยจะยังไม่เป็นไปได้มากนัก ก็มีการขยายครับ
อืม
ท่านบอกว่าขยายให้กับพี่น้องที่มี
ค่ะ
เจ็ด กลุ่มโรคเนี่ยใน ห้าสิบ เขตได้เลย
ค่ะ
นะครับ คือไม่ใช่เฉพาะ หก เขตนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่ แอสตราเซเนกา เนี่ยจะมีการทยอยนะครับ ตั้งแต่ตอนเดือนเมษายนเนี่ย หก เขตที่เสี่ยงเนี่ยฉีดน้อย ก็จะไปขยายฉีดต่อเลยนะครับให้กับ
เป็นห้าสิบเขต
ห้าสิบ เขต
ค่ะ ก็เป็นข่าวดีรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ถึง
ค่ะ
ถึงต้องย้ำมันนะครับว่ายังไงก็ไปลงทะเบียนซะ
ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญมากๆนะคะ เพราะหลายคนบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วกาดตกนะคะ ประมาทมากขึ้นนะคะ อันนี้ท่านย้ำกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าฉีดวัคซีนแล้วกาดก็ต้องอย่าตกค่ะ
อันนี้เน้นย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนะฮะ ก็หลักการก็คือ ดี เอ็ม เอช ที ที distancing ระยะห่างนะครับ หนึ่ง เมตรขึ้นไป สอง เมตรดีที่สุดนะครับ M ก็คือ mask wearing ในการใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น H ในเรื่องของ hand washing บ่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของแอปพลิเคชัน นะครับไทยชนะ
ค่ะ
นะครับหมอพร้อมนะครับตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาอีกนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ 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 ใกล้สงกรานต์นะคะ ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะ มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไรนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยได้ด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ได้สามารถดูแลตัวเองในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ครับข้อที่สำคัญเลยนะครับก็คือเอ่อเรื่องของพิธีทางศาสนา เรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมหลัก นะครับก็สามารถดำเนินการได้ นะครับภายใต้นะครับการควบคุมดูแลตามมาตรการที่กำหนดระยะห่างใส่หน้ากากอะไรก็แล้วแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเน้นย้ำว่าไม่ให้มีการเล่นน้ำนะครับปะแป้งสัมผัสตัวกันนะครับเหมือนกับที่เคยทำเน้นในเรื่องของกิจกรรมหลักทางศาสนากับกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่างนั้นดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกลับไปที่แก่นหลักหัวใจหลักของสงกรานต์เลยนะคะ เรารดน้ำดำหัวเรากลับไปหาครอบครัวได้นะคะ เรากราบสวัสดีได้เราไหว้พระได้ แต่ว่าก็งดสาดน้ำปะแป้ง เพราะว่าก็เป็นไปตาม ดี เอ็ม เอช ที ที วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพปีสองนะคะวันนี้คุณชวินสิรินาท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครปาล์มศรีนิดาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเข้าไปคลิกลิงก์ที่ใต้โพสต์ค่ะแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะเพียงเท่านี้เองค่ะลุ้นรับไปเลยนะคะของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครนะคะนั่นก็คือหน้ากากผ้าดีไซน์สวยอันนี้เลยค่ะ
Amarin Tiwi.